กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขา ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋า พัชชากำลังจะพาพี่น้องเฮ็ดแม่บายศรีนิ้วหางหงส์ใบตองอ่อนนะพี่น้องเนาะ การเข้าช่อจะเข้าช่อแบบโบราณพี่น้องจ๋า จะไม่เข้าช่อแบบประยุกต์ คลิปก่อนหน้านี้พัชชาพาเข้าช่อหางหงส์แบบประยุกต์เนาะจ้ะ มารอบนี้จะเข้าแบบโบราณเนาะพี่น้องเนาะ หางหงส์หลายๆคนก็นิยมใช้นิ้วแบบนี้ บางคนก็ยังบ่เคยใช้เนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกเลยเราจะม้วนนิ้วเอกหรือนิ้วยอดจ้ะ นี่ม้วนเข้ามาคือนิ้วบายศรีโบราณเลยเด้อพี่น้องเด้อ ม้วนเข้ามาแนวนี้ ม้วนเข้ามาเลย ม้วนเข้ามาให้อยู่กึ่งกลางของใบตอง หลังจากนั้นเนี่ยพับเป็นสามเหลี่ยมทบเข้ามาแนวนี้จ้ะ นี่จ้ะ พับเป็นสามเหลี่ยมทบเข้ามาแนวนี้ พอพับเป็นสามเหลี่ยมแล้ว แล้วจับสามเหลี่ยมพับเข้าไปแล้วก็หักกลับหลัง คล้ายๆกลีบกุหลาบ หักกลับหลังคล้ายๆกลีบกุหลาบ แต่ด้านนี้จะเป็นแบบม้วน เห็นบ่ จะเป็นม้วนนิ้วเนาะ อันนี้คือนิ้วหางหงส์ หลังจากนั้นพัชชาก็จะใช้ลวดเบอร์ 18 สอดเข้าไปจ้ะ แล้วก็แม็ก นี่จ้ะ พอแม็กแบบนี้เสร็จเรียบร้อย อันนี้เพิ่นกว้างไป พัชชาก็จะตัดออก เวลาเข้าช่อจะได้ง่ายพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเราจะเริ่มเข้าช่อเลย นิ้วบายศรีเราจะแบ่งเป็นสองขนาด จะมีขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยๆนึงเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเข้าช่อจะได้ง่ายจ้ะ การเข้าช่อมื้อนี้พัชชาจะพาเข้าช่อแบบโบราณพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ การเข้าช่อแบบโบราณคือการเข้าช่อที่ง่ายมาก เป็นการเข้าช่อแบบขั้นพื้นฐานเลยก็ว่าได้เนาะจ้ะ จ้ะ ขวา ซ้าย นี่จ้ะ หลังจากนั้นก็แม็ก แม็กหน้าหลังเด้อจ้ะ ต้องแม็กให้แน่น และด้านข้างแบบนี้ต้องตัดออกจ้ะ บ่ตัดออกบ่ได้พี่น้องจ๋า เพิ่นจะใหญ่เกินไป ปลายยอดนี่เราต้องให้สวย เราไปเน้นใหญ่ตรงใกล้จะแล้ว แล้วมันจะสวย ถ้าปลายยอดบ่สวยแล้วบ่สวย อย่าลืมเด้อ ไผสนใจแม็กปากกว้าง แม็กไซส์ดี พี่น้องจ๋า รอบนี้เป็นสีชมพูแบบนี้เลยจ้ะ รอบจะมาเนี่ย 250 บาท ค่าจัดส่ง 40 บาท เก็บเงินปลายทาง ใช้ดีจริงๆ พี่น้องจ๋า สำหรับผู้ใดยังบ่เคยใช้ หรือว่ากำลังมีปัญหากับการใช้สเตปเปิลเย็บ เย็บบ่เข้า สเตปเปิลปากบ่กว้าง ลองมาลองใช้เบิ่งพี่น้องจ๋า แล้วจะติดใจ ใช้ดีจริงจ้ะ ปากกว้าง ปากกว้างใส่ได้สองแถวเนาะจ้ะ ส่วนลูกแม็กก็ใช้ดีจ้ะ ลูกแม็กก็จะใช้ยี่ห้อนี้จ้ะ SDI กล่องเล็ก 15 บาท กล่องใหญ่ 250 จ้ะ ค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทาง 40 บาทจ้ะ ใครสนใจก็ทักข้อความมาหรือว่าโทรมาเบอร์ 093 693 4184 พัชชานะเก็บไว้ทุกสีเลยจ้ะ เก็บไว้ใช้ทุกสีเลย แม็กมันมาสองแบบพี่น้องจ๋า อันหนึ่งจะเป็นหัวสี่เหลี่ยม อันหนึ่งจะเป็นหัวมน แต่บริษัทเดียวกัน ขนาดเท่ากัน ใช้ดีเหมือนกันพี่น้องจ๋า ไม่มีอะไรแตกต่าง แตกต่างแค่รูปทรงเด้อจ้ะ นี่ เวลาพับนั่นนี่ก็ขวา ซ้าย เฉียงลงมาแล้วดึงเฉียงมาแนวนี้ ถ้าดึงเฉียงมาแนวนี้แล้วจะสวย บางคนบ่ดึงเฉียงบ่สวย พี่น้อง เข้าช่อบายศรีก็ได้ แล้วก็ตัดแต่งอย่างนี้เรื่อยๆ นิ้วเอกก็จะยาวกว่ากันเนี่ยนิดนึง เนี่ย ใบตองอ่อนน่าจะสวยอยู่พี่น้องจ๋า การเข้าช่อแม่แบบบายศรีแบบนี้สวยพี่น้อง ง่ายเนาะ และนิ้วบายศรีแบบนี้ก็มีเอกลักษณ์ไปอีกแบบ ก็สวยไปอีกแบบ ใช้ดีจริงๆ จ้ะ ขนาดพัชชาใช้งานทุกมื้อได้นี่ ลูกเพิ่นนี่พี่น้องจ๋า แม็กนี่ก็ได้ พัชชาใช้งานทุกมื้อก็ยังโอเคอยู่เนี่ย สีฟ้านี่พัชชาใช้ตั้งแต่เดือนมีนาแล้ว เพราะว่าไปได้เดือนสิงหาวันแม่ ตั้งแต่วันแม่สิงหาพุ้นนะ ยังใช้ดียังเป๊ะปะ บางคนใช้แม็กแบบราคาถูกๆ แน่กะ ใช้สเตปเปิลราคาถูกๆ แน่กะสิแบบบ่ได้ดั่งใจหั้นนะพี่น้อง เวลาเฮาเฮ็ดงานแบบนี้ เฮาบ่ได้ดั่งใจแล้วเฮาจะเกิดความหงุดหงิดพี่น้องจ๋า และเฮ็ดให้เฮาใจฮ้อน ฉะนั้นใช้ของดีเลยจ้ะ ใช้ของดีๆ ไปเลย ว่ามันสิถูกใจพี่น้องคือพัชชาเว้าบ่ พัชชาคือว่าดีคักดีแท้แท้เนาะ แม็กเพิ่นนี่ ลองเบิ่งพี่น้อง อย่าเพิ่งเชื่อข้อย ให้ลองก่อน คันบ่ดีแล้วจั่งด่านำหลังข้อยเด้อ การเข้าช่อแม่บายศรีแบบนี้คือการเข้าช่อแม่บายศรีแบบพื้นฐานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ถ้าเข้าช่อแม่บายศรีแบบนี้ยังบ่เป็น อย่าเพิ่งไปเข้าแม่บายศรีประยุกต์ เฮาต้องให้เป็นเบิดซุอย่าง บางคนนี่ถนัดแต่โบราณ พอไปประยุกต์แล้วบ่ได้เลย บางคนถนัดแต่ประยุกต์ พอมาเข้าช่อบายศรีโบราณแล้วบ่งามเลย ต้องค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปพี่น้องจ๋า พอเฮ็ดบ่อยๆ หรือว่าเฮาจับใบตองบ่อยๆ นะ เฮาจะเกิดความเคยชินพี่น้องจ๋า เฮาจะพัฒนาฝีมือเองโดยที่บ่ต้องไปตามแบบอย่างของผู้ใด เฮาสิรู้จักเทคนิคหลักการของมันเอง มันจะพาไปอัตโนมัติเลยพี่น้องจ๋า ของผู้อื่นเฮาเบิ่งนี่ เฮาก็เอามาเสริมความรู้ เอามาตกแต่ง เอามาปรับใช้ได้เนาะ เฮาสิฮู้หลักการเอง ถ้าเฮาฟังอย่างเดียว เฮาบ่ได้ลงมือเฮ็ดนี่ เฮาก็สิบ่เก่งพี่น้องจ๋า เนาะ ง่าย การเข้าช่อแม่บายศรีแบบนี้ง่ายพี่น้องจ๋า บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยาก ก็เรียงลดหลั่นกันลงมาเรื่อยๆ จ้ะ นี่ 15 นิ้วพี่น้องจ๋า ตกเลขคีกเนาะจ้ะ พอเสร็จเรียบร้อย เราก็เก็บชิ้นงานพี่น้องจ๋า เนี่ยใบตองมาวางลงไปแล้วก็พับ คือกันกับเก็บชิ้นงานแม่บายศรีทั่วไปเลยจ้ะ แล้วก็มาแม็กอยู่ทางหลัง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า แม่บายศรีใบตองอ่อนนิ้วหางหงส์เข้าช่อแบบโบราณพี่น้องจ๋า นี่เป็นอะไรเจ้าค่ะ สวยงามบ่พี่น้องจ๋า งามไปอีกแบบเนาะจ้า เดี๋ยวพัชชาจะไปหาเก็บดอกไม้มาอีกก่อนพี่น้อง เอ๊ะ ดอกไม้ออกมาเลย ถ้าเบิ่งนำกันว่าจะสวยขนาดใดเนาะจ้า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า แม่บายศรีนิ้วหางหงส์ใบตองอ่อนพี่น้องจ๋า เอ้ด้วยดอกรักสีม่วง แซมด้วยดอกพุดพี่น้องจ๋า สวยบ่จ้า พัชชามักงานแนวนี้พี่น้องจ๋า อันนี้ว่าอีหลีได้มากกว่างานที่เขาใช้ดอกพุดปลอมได้ ข้อยมักแนวนี้ ถ้าข้อยเลือกข้อยมักแบบโบราณ เวลาเอ้ดอกไม้มันแบบเบิ่งแล้วมันงาม มีมนต์ขลัง มันเบิ่งบ่เบื่อบ่จืดเด้พี่น้องจ๋า เนาะ บ่ว่าสิเป็นนิ้วโบราณหรือนิ้วหางหงส์ก็ตามแต่ อันนี้ความมักส่วนตัวเนาะ เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ สวยงามอยู่บ่พี่น้องจ๋า ถืกอกถืกใจพี่น้องอยู่บ่พี่น้องจ๋า ใบตองอ่อนนี่ก็สวยเนาะ ตัดกับใบตองเขียวเข้มพี่น้องจ๋า นี่ เป็นแนวใดก็ติชมกันเข้ามาว่าถืกอกถืกใจพี่น้องบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พัชชาก็หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้และก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยพี่น้องเจ้าขา หากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วชื่นชอบก็ฝากกดแชร์พัชชาแหน่เด้อพี่น้อง พอเป็นค่าครูค่าคายพี่น้องจ๋า กดแชร์ออกไปหลายๆ แชร์เด้อพี่น้องจ๋า ให้ลูกให้หลานให้เอื้อยให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันจ้า ไปแล้วจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า